ให้เสียงภาษาไทยโดย C N R Channel นี่คือการต่อสู้ที่เริ่มจากความพ่ายแพ้ เลชิฟโปรแกรมสตาร์ท ศัตรูคือราชาจอมเวทโซโลมอน นั่นมันประตูเหรอ จับต้นกำเนิดความร้อนได้ ผู้ที่ได้รับปาฏิหาริย์จากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรง ราชาโซโลมอนเป็น Servant จริงๆเหรอครับ
ทำไมถึงสู้ พวกเจ้าเห็นอะไรกันมาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์กัน master ที่เลวร้ายที่สุดของมนุษยชาติ
เอ้า เงยหน้าขึ้นเถอะ นี่คือเรื่องราวการนำอนาคตกลับมา ของเจ้ากับพวกข้าไม่ใช่เหรอ
แล้วเธอล่ะ ปรารถนาอะไร ทุกคนพยายามสุดชีวิตจนมาถึงนี่ ทำเพราะมีแค่ตัวเองที่ทำได้ เพราะฉะนั้นผมเองก็จะพยายามให้เต็มที่เท่าที่ทำได้ครับ เธอกับมาชช่วยสอนตัวเลือกนี้ให้ฉัน
รุ่นพี่ ช่วยกุมมือฉันอีกครั้งได้ไหมคะ
อืม ได้
ลำแสงเอ๋ยจงสาดส่องบัลลังก์ภารกิจอันยิ่งใหญ่เริ่มแล้ว
แม้ว่าชีวิตฉันจะจบลงเพียงชั่วพริบตา ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากจะเห็นอนาคตให้ได้นานแม้เพียงวินาทีเดียว
ฉันคือฟูจิมารุริสึกะ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนหลากหลาย อยู่ที่นี่แทนผู้คนทั้งหลาย master แห่งคลาเดีย Fate Grand Orders ฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่จากพวกเรานะครับ